ไม่รู้อ่ะ หนูไม่เข้าใจมันมันมันเหมือนคนรักกันใช่แต่คือแบบ แต่ถ้าคนที่ถ้าคนรักกันเขา
อืม
โดนกระทำมากๆมันก็จะรู้สึกบั่นทอน ใช่ปะ
หมายถึงว่า
มัน
ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเหรอ
ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีว่าบ้างก็จะมีอะไรบ้างซึ่งบางทีมันรู้สึกบั่นทอนจิตใจแล้วมันจะรู้สึกท้อ
ว่าเหรอ
อืม หนูก็
อืม เพราะว่าเราเรื่องอะไรเช่น
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็งงๆว่ามันอะไรหนูก็งงๆเพราะหนูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ไงก็เฮียอิดบอกให้ไม่ใช่ว่าใครบอกแต่คือคิดว่าเราควรรักกันเยอะ
อืม อืมใช่หมายถึงว่าเราเราไม่ควรไปคิดเล็กคิดน้อยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่แบบรู้สึกไม่สบายใจจริงๆอ่ะพี่แม้ว่าวิธีที่ดีสุดคือคุยกันคุยกันดีๆค่อยๆคุยคุยกันตรงๆเลยอย่างเงี้ย อืมแบบ เราตัวเราเองก็คือแบบ เปิดออกมาเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบมีกั๊กหรืออะไรเงี้ย แต่คือคุยกันอย่างดีๆจริงๆนะหมายถึงว่า เพราะว่าเหมือนกับว่า ยังไงแบบเราเราก็เป็นเพื่อนกันใช่ป่ะแล้วอย่าง เราสองคนก็สนิทกันด้วยใช่ไหม
ๆอืม
กับนิวตี้อ่ะ อืมยังไงก็ต้องคบกันไปอีกนานจริงป่ะ
อืม
แล้วคือเราเองก็จริงใจกับนิวตี้ด้วยใช่ไหม
บางทีมันก็ บางทีมันก็ไม่อยากแบบอืม
อืม
เข้าใจละมัน รู้สึกว่าอายุเท่ากันมันแบบไม่รู้ดีไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเราเราไม่รู้ไงเราเฉยๆนะแต่เรา <laughs> ทำไมเธอต้องว่าเราด้วยอ่ะ อืมบางทีก็ดูเหมือนหนูโง่ๆแต่คือนั่นก็คือเรื่องจริงที่หนูซื่อบื้ออย่างนั้น อืม
อืม
หนูอยากให้รักกันเยอะๆไม่อยากให้ใครแบบไม่มองหน้ากันหรือว่าอะไร
อืมอะไรนะครับ
หนูอยากให้รักกันเยอะ
อืมมาตอนนี้ดีแล้ว
ๆนี่อิสระหลุดแล้ว you know ผลพลอยได้ของฉันเป็นจริง อิสระ
อันนี้นี่คือเราเราหน่อยเรื่องเรื่องเหมือนเรื่องนิวตี้นั่นเองใช่ไหม
ไม่มันหน่อยหน่อยเรื่องเต้นหน่อยหน่อยหลายเรื่องรวมกัน
อืม
อิสระจะเป็นรถ
อืม
ก็ปรึกษาทุกคนว่า
เคยได้ลองคุยกับนิวตี้ตรงๆยัง
ไม่รู้อ่ะ
เพราะนิวตี้เป็นคนตรงนะ จริงปะ
ตรงแต่ไม่รู้ไม่รู้จะลองพูดยังไง
หมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราคุยกันดีๆอ่ะแสดงว่านิวตี้มันก็เป็นแบบคนพูดตรงอยู่แล้วอ่ะแบบ นึกออกปะ แม้ว่ายังไงนิวตี้ก็ยังแบบ ก็คือแบบรักนุกนิกแหละเป็นเพื่อนกันแหละ
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิดหนูอยากรู้ไงหนูก็ยังไม่ค่อยลองถามไงแต่บางทีมันก็รู้สึก
อืมแต่มันอาจจะเป็น อืม หมายถึงบางทีถ้าเกิดว่า แบบเรายังไม่ทันรู้เลยว่าว่าอะไรจริงไหมครับแต่ว่าแบบเราไปสร้างภาพนู่นภาพนี่มากมายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเราทุกข์ไปเองนึกออกปะ
ก็หนูเป็นคนหนูเป็นคนคิดมากไหมหนูหนูเป็นคนคิดมากนะแต่ก็แบบเอออยากอยากจูนกันเหมือนเดิมแต่เพราะอะไรหนูไม่รู้ไง
ใช่ เออ
แบบทำไมต้องเป็นฉันทุกทีที่มีปัญหา คือไม่อยากให้มีปัญหาแล้วมันอยากอยู่เฉยๆ
อืม หมายถึงว่า ถ้าเกิดสิ่งนี้ไม่อยากจะแนะนำตรงนี้นะครับหมายถึงว่า ก็ เราอาจจะต้องสังเกตคนรอบข้างมากขึ้น นะจริงๆสำคัญมาก
อย่างที่พี่แม็กพี่อิดบอกหลายคนว่าพยายาม ที่จะมองคนอื่นให้กว้างขึ้นอืม
อืม ใช่
ใช่พี่อิดพี่อิดสอนในตอนโต๊ะกินข้าวอ่ะ อืมไม่รู้นะแต่คือ
มันมันถึงเราเราต้องต้องแบบ
พยายามเปิดอ่ะ
บางทีฟังมากขึ้นพูดน้อยลง จริงๆมันจะทำให้เรามีความคิดที่ดีขึ้นอีกเยอะเลยมีการพัฒนาความคิดเราอีกเยอะเลย แต่ก่อนมันก็เป็นคนที่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนพูดน้อย
แล้ว เราไม่เป็นคนพูดน้อยเหรอ
ป้าไม่ใช่มันก็ไม่น้อย
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเราเลือกที่เดี๋ยวนี้เลือกที่จะฟังมากขึ้นนะแล้วแบบ
อืม
มันก็ทำให้แบบมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนมากขึ้นจริงๆนะคือการฟังการอ่านหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยการรับเข้ามาเนี่ยมันมีประโยชน์นะ เออหมายถึงว่ารับในเรื่องดีๆนะที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่า
เนาะ จ้ะ
อืมหมายถึงว่าแต่ก่อนมันก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือคือแต่ก่อนไม่เคยไม่เคยมีหนังสือเล่มไหนที่ซื้อมาแล้วอ่านจบสักเล่มเลยสักเล่มอ่ะอ่านไปก็เบื่อไม่อ่านอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบเราเริ่มคิดได้ว่าโอเคเราอาจจะเลือกซื้อน้อยลงแต่ว่าคิดว่าโอเคเล่มนี้มีประโยชน์กับเราจริงๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราอ่านน่าจะมีประโยชน์เนี่ยก็คือ พอเรารู้แล้วว่าเรามีประโยชน์ปุ๊บก็อ่านเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับที่เวลาเรา เราคุยกับใครหรือว่าฟังใครสักคนอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันก็ทำให้แบบเรารู้จริงๆอะไรเงี้ย จริงปะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่านุกนิกลองลองเลือกที่จะฟังมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้นุกนิกแบบเข้าใจกันเข้าใจกันกับนิวตี้มากขึ้นก็ได้
เข้าใจนะ
ในทางกลับกันแม่ไม่ได้บอกว่านิวตี้แบบอาจจะ
ไม่หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหนูเฉยๆ
หมายถึงว่า ในทางกลับกันแม่อาจจะคิด
อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยหรือว่าอะไร
อืมใช่หมายถึงว่า ลองมองดูดีๆอย่าคิดมากถ้าเกิดว่าเราเรารู้สึกว่ามีอะไรจริงๆเนี่ย แล้วมันชัดมากแล้วเนี่ยก็คือคุยกัน คุยกันตรงๆดีกว่าเพื่อนกัน
อืม
นิวตี้คุยอยู่แล้วยอมเชื่อว่าอย่างนั้น
หนูเป็นคนไม่ชอบพูดไง หนูเป็นคนอย่างนี้ซึ่งหลายคนบอกว่า นิจะ คือจะเป็นคนแบบว่าเงียบๆแล้วก็เก็บมาคิดอยู่คนเดียวเป็นเด็กคิดมากซึ่งแบบเออ ก็จะเป็นอย่างนี้ไงคือมันจะเป็นนิสัยแบบเด็กๆซึ่งแก้ไม่หายทีว่าเป็นคนชอบเก็บ
อืม
คือใครเขาเรียกว่าอะไรคือเหมือนจะมีกล่องกองหนึ่งในใจแล้วก็จะเก็บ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 คือจะเป็นเด็กอย่างนี้อยู่แล้วอะ
แล้วแล้ว คิดเคยคิดไหมว่าเก็บเราได้ประโยชน์อะไร
บางทีมันก็ไม่ได้ประโยชน์คือส่วนหนึ่งมันได้ประโยชน์ไงแต่อีกส่วนหนึ่งก็มันไม่ใช่
ใช่ป่ะ แล้วแล้วแล้วประโยชน์กับโทษเนี่ยมันมันมากกว่ากันนะ
มันคือ drain อะ มันคือ drain ชัดเจนเลย ทำไมมันโทษมากกว่านะถ้าเก็บลึกๆอะแล้วหนูเป็นคนที่ชอบเก็บอะใครพูดอะไรก็เก็บเลยอะไรหรอจริงหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางทีมันไม่รู้สึกเต็มที่มัน มันหลายๆอย่างนะหนูว่ามันไม่ดีเสมอไป
ลุงนิกอย่าคิดมากจริงๆอย่าคิดมากอยู่กับเพื่อนเยอะๆมองเพื่อนคุยกับเพื่อน จริงๆคุยกันมากขึ้นฟังกันมากขึ้น คุยกันไม่ใช่เล่าไม่ใช่เล่าจริงป่ะ เออ แล้วมันจะทำให้ให้เราสนุกมากขึ้นด้วย จริงป่ะแต่ไม่อยากให้นุ้งนิกแบบต้องมันบางทีแบบมีอารมณ์เปลี่ยวหรือว่ามานั่งคนเดียวอะไรเงี้ย นึกออกป่ะพอมันเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออมีอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ย
หนูว่าหนูเหมือนมี โลกส่วนตัวครอบหนูอยู่อะเหมือนเป็น
อืมเข้าใจเข้าใจว่า
เหมือนเป็นกำแพงที่มันครอบอยู่ตลอดเวลาว่าหนูไม่อยากก้าวออกไปหาใครหนูรู้สึกว่าคือหลายคนบอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัยกับการที่อยู่ในบาเรียของตัวเองอะ
อืม
แล้วคือเหมือนมันกั้นหนูอยู่หนูรู้สึกสบายใจ อย่างนั้นอะคือหนูรู้สึกไม่รู้ดิคือนี่คือสิ่งที่หลายคนพูดบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกสบายใจหรือเปล่าเรื่องแบบ
อืม
นี้อะไรอย่างเงี้ยที่มีอะไรมากั้นตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเรารู้สึกเซฟ
อืม มันจริงๆแล้ว คนเพียงว่าทุกคนก็มีโลกส่วนตัวนะมีมีในระดับทุกคนทุกคนมีในระดับที่แตกต่างกันอ่ะ คือทุกคนต้องมีเพื่อเพื่อรู้สึกว่าตัวเองแบบอย่างที่นุ่นนิ้งบอกว่าแบบ อยู่กับตัวเองบ้างใช่ป่ะรู้สึก สงบอยู่กับตัวเองปลอดภัยอยู่กับตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ในเมื่อเราเรามาอยู่ร่วมกันแล้วอ่ะนึกออกไหม
มันต้องก็แชร์
มันมันก็ต้องแชร์กันใช่
เข้าใจว่าเราคือแบบว่าเออ
อ่า
มัน คิดนะเคยคิดว่าก่อนเข้าบ้านก็รู้สึกแบบว่าเรากลัวเรื่องพวกเนี้ยเรากลัวที่ไม่ใช่กลัวที่จะต้องแชร์เรากลัวอะไร การที่อยู่บ้าน เอ เอฟ หนูรู้สึกว่ามันเหมือนการอยู่โรงเรียนประจำอะ
อืม
เออแล้วเราไม่เคยอยู่ไง แล้วมันก็ต้องมีอ่ะใช่มัน ต่างครอบครัวต่างทุกอย่างต่าง
อืม
ต่างหมดอะเราคือต้องมาอยู่รวมกันต่างคนก็ต่างนิสัยต่างความคิดซึ่งมันก็ต่างกันบางทีมันอาจจะจูนกันไม่ติดบางทีอาจจะจูนกันติดในบางเรื่องหรือในบางเรื่อง
อืม อืม
คือมันต่างกันอะคือแล้วหนูเคยไปถามคุณครูที่โรงเรียนว่าแล้วหนูจะทำยังไงดีถ้าเกิดแบบ หนูแบบ
รู้สึกเอาเลยครับ
อืม
รู้สึกเลยว่าแบบ การที่เราจะอยู่ร่วมกันแบบทั้งหมดเนี่ยได้อย่างมีความสุขอะเราต้องรู้ว่า แบบความสมดุลระหว่างเรากับคนเนี้ยควรจะประมาณไหนอะไรอย่างงี้จริงไหม อย่างแม็กกับนูนอย่างเงี้ยก็คือรู้กันว่าควรจะประมาณไหนจริงไหมเพื่อที่ที่เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าทั้งสองคนรู้สึกว่ามันแบบควรจะเพิ่มมากขึ้นมันจะรู้สึกกันทั้งคู่เองจริงปะ เออลุงนิกกับคนนู้นลุงนิกกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมองเขาดีๆทำความรู้จักเขาดีๆแล้วทุกคนจะอยู่กันอย่างมีความสุขจริงไหม
อืม แต่ เป็นสิ่งที่ดีนะที่พี่แม็กบอกซึ่งหนูเคยลองแล้วหนูก็คือเคยล้มเลิกด้วยแหละ อืมแล้วหนูก็พยายามตั้งมันมาใหม่แต่มันก็ทำไม่ได้สักที อืมไม่รู้ดี
อืม
แต่อยากบอกว่าที่อยู่มาเดือนนึงนี่ทำให้หนูรักทุกคนมากขึ้น จากแต่ก่อนที่หนูกลัว หนูกล้าที่จะ ออกมาคือออกมาจากในกล่องที่หนูอยู่แล้วกล้าที่ออกมาคือแล้วก็กล้าที่จะรักทุกคนอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่หมายถึงว่าแม่ก็เห็นลุงนิกเปิดขึ้นเยอะเลยนะจากแรกๆแบบรู้สึกว่าเหมือนกับ เป๋ไปเป๋มาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือรู้สึกว่าสนุกสนานขึ้น แบบในแต่ละคลาสก็ ก็กล้าแสดงออกมาขึ้นอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นนายตะกี้ ก็เล่นก็อะไรก็สนุก
อืม
ก็มีความสุขก็หลายๆอย่างคือ
อืมไม่ใช่เรื่องผิดที่มีเรื่องส่วนตัวจริงๆแต่ว่าหมายถึงว่าเราแต่เราก็ต้อง
อืมแต่บางทีเราอยู่กับตัวเองมากเกินไปไง
หมายถึงเราเราเราต้องแต่เราก็ต้องแบบมองคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย